สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ pia nuch จะมารีวิวที่พักของ pia nuch นะคะ ที่อยู่เมืองทารีนะคะ ดูวิวซะก่อนสวยงามไหมคะ เป็น farm stay ค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ วิวหลักล้านค่ะ สวยงามมากนะคะ เป็น farm stay ค่ะ มีหมูสี่ตัวค่ะ เห็นไหมคะ นี่ทางเข้าเขาค่ะ แต่ว่าวันนี้อากาศเย็นมากเลยค่ะ มีหมู อุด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 เห็นไหมคะบริเวณสวยงามค่ะ ป้านุชค้างที่นี่สองคืนนะคะ หลังจากที่เรา วนเที่ยว Ring of Kerry ค่ะ Kerry Ring of Kerry เห็นไหมคะนี่ โอ้มีหลายตัว นี่ค่ะ เจ้าน้องหมูเขาออกมาตั้ง ต้อนรับเลยค่ะ รัสตี้ทั้งหลายค่ะ ออกมาต้อนรับเราค่ะ แล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างในค่ะ เพื่อนๆ เข้าไปดูห้องเขานะคะ บรรยากาศ ห้องข้างในค่ะ เดี๋ยวไปดูค่ะ โห น่าพักมั่งเลย แต่ว่าอากาศเย็นมากค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะคะ ตาม pia nuch มาค่ะ นี่ค่ะ เรามาพักที่นี่กันค่ะ หลังที่จากที่ ขับรถมา สองร้อยกิโลนะคะ นี่ค่ะ สวยงามไหมคะ มีเครื่องซักผ้า มีเครื่องอบพร้อมค่ะ แล้วพื้นเขานะคะ เป็นฮีเตอร์ด้วย โดยเฉพาะค่ะ นี่ค่ะ รีวิวห้องค่ะ ห้องน้ำ ใหญ่โตค่ะ และมีเตียงอีกสองเตียงตรงนี้ค่ะ ไม่ พื้นเขาเป็นพื้น ฮีเตอร์นะคะ สบายค่ะ
มีนักร้องด้วย
มีนักร้องเห็นไหมคะ เอลวิส เพรสลีย์อยู่นี่ค่ะ นี่ kitchen นะคะ เดี๋ยว kitchen kitchen ซะก่อน เราสามารถ cooking ได้ทุกอย่างค่ะ แจ๋วค่ะ ใน
เอ๊ะเขาก็เตรียมไว้ให้เอ๊ะ
เอ็กเขาก็เตรียมไว้ให้เรา ตู้เย็นเขาก็เตรียมนม เตรียมน้ำส้มไว้ให้เราพร้อม
ขนมปัง
ขนมปังโอ้แจ๋วเลยค่ะ กูดเลยเนาะจ้ะ นี่ถ้วยจาน
ของน้ำ
เดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งนะคะ นี่ ห้องนี้ห้องใหญ่ค่ะ ห้องใหญ่เตียงคู่ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆดู เพดานเขานะคะ สามารถปิดม่านได้ ถ้าเราไม่ต้องการแสง ส่วนห้องน้ำนี้อีกหนึ่งห้องค่ะ เป็นห้องน้ำใหญ่ค่ะ สบายสบายค่ะ สะอาดสะอ้านค่ะ รีวิวหลักล้านค่ะ วิวหลักล้านเลยนะคะ นี่เขาทำเยี่ยมเลยค่ะ สะอาดสะอ้านนะคะ เขาทำเป็นโฮมสเตย์ค่ะ สวยงามค่ะ โอเคนะคะ ใครๆอยากมาพักมาพักได้เลยนะคะ โอ้แบดฟิล อยู่ที่ทารีค่ะ
นี่ บอกให้
Ireland ค่ะ เขามีไวน์มีทุกอย่างให้หมดเลยค่ะ
ทำให้หมด
ให้เรากินได้ตามสบายนะคะ
กินได้หมดเขาบอก
โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ